Fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงนะกับเกม Dead Venture กันในตอนที่ 2 นั่นเองนะสำหรับตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มแห่งหนึ่งในวันที่ 7 นะครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วนี่เราได้หนีรอดออกมาจากขุบเขาแห่งความตายนะที่มีซอมบี้บุกเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้เราก็ต้องมาเอาชีวิตรอดกันต่อที่ฟาร์มแห่งนี้นะผมสำหรับภารกิจในวันนี้นะเขาบอกว่าให้เราตามหาผู้หญิงนะครับแล้วก็หาอาหารกลับมาให้พวกพ้องนะครับแล้วก็พัฒนารถของเราหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเพิ่มเครื่องยนต์ทำให้รถของเรานี่แล่นได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับโอเคพร้อมแล้วก็กดเลยปุ๊บ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ไปทำภารกิจกันเลยเอาละครับผมตอนนี้เราต้องตามหาผู้หญิงก่อนนะครับ เอาละพ่อจะมาช่วยลูกแล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเคคนที่เราจะไปช่วยนี่เป็นใครก็ไม่รู้นะครับรู้สึกจะอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองโอ้ซอมบี้เต็มไปหมดเลยนะครับ มาช่วยแล้ว มาแล้วครับ เมื่อไหร่เขาจะโผล่ออกมาก็ไม่รู้เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้เขาก่อนนะครับ เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยอ้าวไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ โอเคหยุดก่อนอ๋อผู้หญิงนี่หว่า <laughs> เห็นหน้าอย่างกับผู้ชายนะเมื่อกี้โอเคต่อไปก็ให้เราทำการอุ๊ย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 ซอมบี้แม่งเต็มไปหมดเลย มากดระเบิดก่อนครับ โอ้ยรู้สึกจะเจอพี่เบิ้มเต็มไปหมด เราขอตามหาอาหารก่อนดีไหมเฮ้ยใจเย็นอ้ายแม่งเอ้ยเซ็งเลย <laughs> ตอนนี้เราช่วยเหมือนจะเป็นด็อกเตอร์เลยนะครับโอ้ยสุดยอด เขาจะช่วยอะไรเราได้บ้าง ไม่รู้นะครับตอนนี้ โอ้ยให้เราฆ่าเจ้า Spitter ซอมบี้นะครับ
Wow.
โอเคเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ Spitter ซอมบี้นี่เป็นซอมบี้ที่สามารถพ่นอะไรจากไกลๆได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาละตอนนี้เงินเรายังไม่พอนะไปลุยกันก่อนเลยไหนดูซิ Spitter ซอมบี้นี่คือตัวอะไรนะครับ รู้สึกจะอยู่ด้านบนอีกแล้วนะครับ โอเคต้องรีบๆตามหาครับเอ๊ะอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนอ๋อทางนี้นั่นเอง เอาละ ขับรถข้ามน้ำเลยครับเหมือนเป็นเรือ <laughs> กดระเบิด โอ้โหรู้สึกว่ายังไม่ถึงนะครับต้องอ้อมหลังตรงนี้ไปเหรอได้เลยเอ้ยอ๋อ มีทางนี้ให้เข้าด้วยนะครับ โอเคเอ้ยขับรถดีๆเอ้ยขับดีๆ <laughs> ใครสอนให้ขับอย่างนี้ฮะใครสั่งใครสอนโอ้โห ชิบโอ้โหยิงพ่นน้ำเมือกได้ไอ้ซอมบี้ตัวนี้พ่นน้ำเมือกได้ครับ ต้องระวังโอ้โหยิงกันรัวมาก โอ้ยแม่งต้องรักษาระยะห่างนะครับ ต้องรักษา ผู้นี้ไม่ธรรมดาครับผม ต้องแอบแล้วต้องแอบแล้ว โอเคเฮ้ยน้ำมันจะหมด โอ้โหไม่รอดเลยว่ะ <laughs> น้ำมันหมดก่อนนะครับผมโอ้ซอมบี้เมื่อกี้นี่โหดจริงๆนะครับรู้สึกว่าเราต้องอัปเกรดน้ำมันเครื่องนะครับ อัพสักหน่อย แล้วลองไปลุยกันอีกรอบดีไหมดีครับผมไปกันเลยมาแล้วครับเจ้า Spitter ซอมบี้เดี๋ยวรับรองว่าเจอเราแน่นอนคราวนี้ ไม่ปล่อยให้รอดแน่นอนครับ ไม่รู้ว่าจะเอาชนะได้หรือเปล่านะ ข้ามสะพานก่อน ละปึ๊บโอ้โหชนเต็ม เฮ้ยนี่เข้าทางนี้เข้าได้ โอ้ขับรถลำบาก ขับรถลำบากเจ้า Spitter ซอมบี้ ตายซะเถอะไอพี่เบิ้มไอพี่เบิ้มชนทีโอ้โหรถเกือบพัง อย่าโอ้โหซอมบี้มาเป็น มาเป็นขบวนการอ้ายโอ้โหแม่งโหดจริงๆโอ้โหเมื่อกี้นี่แบบไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราไปหาอาหารกันก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เก็บตังค์กันไปเรื่อยๆนะครับจะได้มาอัปเกรดรถของเรากันนั่นเองโอเคภารกิจตอนนี้ก็คือ การตามหาอาหารนะครับเอ้ยรู้สึกตรงนี้จะมีโอ้ อุ้ยเป็นรถคันใหม่นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอพี่เบิ้มนี่เอาอีกแล้ว เราจะเข้าไปยังไงเราจะเข้าไปยังไงไอ้กดเลยเหรอ อึ๊บ เรียบร้อย ล่อซอมบี้นะครับแล้วรถจะระเบิดใช่ไหม โอ้โหตังบานเลยครับ อ๋อนี่ก็คือวิธีการเก็บตังค์อย่างหนึ่งนะครับผม เอาละ กดระเบิด ลากระเบิดไปอ้าวดันระเบิดซะงั้น โอเค เจอไอ้นี่ต้องเก็บครับ น่าจะมี อาหารอยู่ เฮ้ยกล่องนี้ใหญ่ กล่องนี้ใหญ่ต้องมีอาหารไหม พยาบาลด้วยสุดยอด เอาละก่อนที่น้ำมันจะหมดเราต้องเก็บอาหารให้ครบนะครับโอ้ยโอ้ย พี่อย่าพี่ อย่านะ กดระเบิดใส่หน้าแหกไปสิพี่โอ้โห เอาละ โอ้โหน้ำมันหมดก่อน แม่เหลืออีกอันเดียวเองเซ็งจริงๆเอาละเขาบอกว่าทำงานได้เยี่ยมมากเลยนะผม ตอนนี้เราก็ทำภารกิจอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไม่มีภารกิจอื่นขึ้นมานะครับโอเคตอนนี้ก็อัพน้ำมันเพิ่มแล้วกันดีเปล่าวะ หรืออัพปืนแล้วกันเฮ้ย โอ้โหตอนนี้ปืนเรานี่เปลี่ยนเป็นแบบ Gatling นะครับสามารถยิงได้รัวยิ่งขึ้น เฮ้ยเท่จริงครับเอาละเราไปลองประสิทธิภาพของปืนกระบอกใหม่กันดีกว่าไปกันเลยเอาละครับผมแหมเจ้าพี่เบิ้มโดนยิงแป๊บเดียวนี่หน้าแหกหน้าพรุน โอเคเราต้องอัพปืนเพื่อไปสู้กับ Spitter ซอมบี้ให้ได้นะครับ เรียบร้อยได้อาหารครบแล้ว ตอนนี้ลองไปสู้กับเจ้า Spitter กันเลย มาครับผมโอ้โหโอ้โห รู้สึกจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ รู้สึกจะไม่ใช่เรื่องง่าย พวกนี้มันเยอะ โอ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มอย่าพี่เบิ้มโอ้ยพี่เบิ้ม พี่เบิ้มอย่าทำอย่างนี้ ยิงทิ้งให้หมดดีกว่าเรียบร้อย เอาละครับ ยิงยิงยิงโอ้โหอย่านะ อย่านะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห Spitter ซอมบี้ใกล้ตายแล้วนี่หว่าเฮ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เรียบร้อยเฮ้ยอะไรอะ ไหนลองกดดูสิ อ๋อรอครับรอซอมบี้มาเฮ้ยรถเราจะระเบิดแล้ว อ้าวล่อมาแค่นั้นอะ ไม่มีอะไรเลย กดระเบิดเลยเฮ้ย อ้าวน้ำมันหมด <laughs> ขอบคุณเลยนายนี่เป็นความหวังของกลุ่มจริงๆนะไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้ตอนนี้เราก็มีอาหารพร้อมแล้วนะครับเราจะมีแผนที่ดีกว่านี้เหรอหรืออะไรอุ้ยมี shotgun ด้วยเหรอไหนลองดูสิให้เราหาปืน shotgun นะครับไอ้นี่บอกว่าให้เราตามหาชิ้นส่วนของเหล็กนะครับเพื่อเอามาประกอบรถของเรานั่นเอง โอ้แล้วก็บอกว่าตอนกลางคืนนี่ตามหาคนแปลกหน้าเข้ามานะครับ ใครวะ ผู้รอดชีวิตเหรอโอ้ตอนนี้ก็เป็นวันที่12แล้วครับเรายังเอาชีวิตรอดได้อยู่ โอเคตอนนี้เราอัพเป็นกระสุนเพิ่มดีกว่าแล้วก็เฮ้ยอัพเกราะด้วย เพิ่มโอ้ยข้างๆเรานี่มี <laughs> เหล็กหนามโผล่มานะแหมซอมบี้นี่แบบเข็ดขยาดแน่นอนครับเจอทิ่มเข้าไปโอเคก่อนอื่นเราขอทำภารกิจตามหา shotgun กันก่อนครับ เฮ้ยอยู่ที่นี่เหรอ โอ้โหต้องมา search ระหว่างที่ซอมบี้แม่งก็เยอะ ไม่เป็นไรครับผมโอ้โห เอาละล่อซอมบี้ให้มาอยู่แถวๆนี้นะครับนี่แน่ชักช้าโอเค เอาละครับซอมบี้ก็หายไปแล้วเรียบร้อยมาตามหาช็อตอุ้ย ไม่ยอมเลิกลาไว้พวกนี้ ต้องชนละต้องชนละ ชนอีกชนอีก มาครับผม โอเคเราได้ shotgun มาแล้วเรียบร้อยนะครับ มาต่อไปก็ให้เราตามหาชิ้นส่วนของเหล็ก14อัน สีแดงๆนั่นคืออะไรเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะโอ้รู้สึกจะไม่ทันนะครับ น้ำมันน่าจะหมดก่อนโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพวก โอ้ยน้ำมันจะหมดแล้วน้ำมันจะหมดแล้วพี่เบิ้มโอ้โหชน <laughs> เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวระเบิดโอเคครับผมตอนนี้เราได้ shotgun มาแล้วนะครับอีโอ้โหเปลี่ยนเป็นปืน shotgun เลยสุดยอด190นะครับลองอัพดูแล้วกันปึ๊บ มาใช้ได้ลองปืนใหม่กันก่อนนะครับผมตื่นเต้น จะเป็นยังไง โอ้โหโอ้โหโจมตีได้เป็นกลุ่ม โคตรโหด ถูกใจมากครับผม <laughs> เอาดิเอาดิโอ้โห ซอมบี้มากี่ตัวพี่ไม่กลัวละน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มกลัวตัวยักษ์อย่าโอ้โหไอ้นี่นี่ ไอ้นี่โอ้โหรถจะพังรถจะพังครับพี่โอ้โห หนีก่อน เอาละเราไปที่จุดภารกิจสีแดงนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ย เอาละ ขอเก็บกระสุนเพิ่มหน่อย เรียบร้อยไป ตามหาจุดภารกิจ อยู่ตรงไหนเนาะอ๋อต้องเลยไปอีก ตรงนี้งั้นเหรอ ไหน โอ้ตรงโอ้ยกับระเบิดเพียบโอ้โหแล้วซอมบี้ก็เพียบซอมบี้นี่เยอะกว่ากับระเบิดอีก <laughs> เอาละ จัดการจัดการโอ้โหโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยอ้าวน้ำมันหมดเซ็งเลยโอเคอัปเกรดความไวของเครื่องยนต์ครับ เนี่ยแหละเราจะได้ไปถึงที่หมายได้เร็วขึ้น เอาเลยพวก โอ้โหอีกซอมบี้ยักษ์ ไอ้ซอมบี้ยักษ์นี่น่าโมโหจริงๆโอเคขอเก็บกระสุนหน่อยเอาละ ปึ๊บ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 โอ้ยแม่งรถระเบิด <laughs> เอาละครับเรายังไม่ยอมแพ้นะครับเรากลับมากันอีกรอบหนึ่ง <laughs> นี่ครับต้องจัดการไอ้พี่เบิ้มก่อนเพราะว่ามันเป็นตัวก่อกวนที่ น่ารำคาญที่สุดเลยก็ว่าได้นะเฮ้ยตรงนี้ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยได้ของครบเลย มา ตามหาคนแปลกหน้ากันในค่ายนะครับ อยู่ไหนเอ่ยโอ้เหมือนจะเป็นหอวิทยุเลยนะครับ รู้สึกจะมีคนอยู่ด้านในหรือเปล่าต้องมีแหละไม่งั้นจะเข้ามาทำไมเอ้ยเร็วขึ้นมาเร็วพวก สุดยอดเราได้ใครมาก็ไม่รู้นะแหมรู้สึกจะตาบอดไปข้างนึงด้วย <laughs> มาโอ้โหอ้าวน้ำมันหมดจนได้ไม่เป็นไรครับผมทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยโอ้โหได้ตังค์เยอะด้วยนะโอ้โหเขาบอกว่าตอนนี้เราทำภารกิจได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเราจะสามารถอัปเกรดรถของเราได้แล้วเยี่ยมเลยโอ้ยแล้วนี่ชื่อบ๊อบนะ <laughs> ชื่อบ๊อบอีกแล้วเหรอ ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะฉันก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนมากหรอกก็นั่นแหละครับให้ตังมาโอ้รู้สึกว่าให้เราไปตามหาน้ำมันเหรอค้นหาที่ gas station นั่นเองโอเคก็สำหรับใน part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแหมได้ปืน shotgun มานี่รู้สึกว่าจะเล่นง่ายขึ้นมากนะครับสำหรับใน part หน้านี่จะเป็นไงก็ต้องมาติดตามรับชมกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับผมจุ๊บจุ๊บ